สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Patong Talk ครับกับผมลิขิตทองเจือเจ้าพนักงานประชาสัมพันธ์ปฏิบัติงานเทศบาลเมืองป่าตองครับ วันนี้นะครับในช่วงนี้ก็อย่างที่ทราบกันดีครับว่าจังหวัดภูเก็ตของเรานั้นมีโครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตนะครับ Phuket Sandbox นั่นเองตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาครับในช่วงที่ผ่านมานั้นเราก็จะเห็นได้ว่าทางจังหวัดภูเก็ตมีมาตรการในการที่จะควบคุมโรคอย่างเข้มข้นนะครับแล้วก็ในเมืองป่าตองของเราเองนะครับก็ถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตนั่นเองดังนั้นแล้วส่วนสำคัญในการที่จะมีนโยบายต่างๆอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราวันนี้ก็ถือว่าโชคดีครับว่าได้พบกับท่านนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองนะครับนายเฉลิมศักดิ์มณีศรีซึ่งท่านได้ใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยในมาตรการควบคุมโรคต่างๆเป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปพบกับท่านนายกกันครับโอเคครับสวัสดีครับนายกสวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านครับกับผมนายเฉลิมศักดิ์มณีศรีนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองสำหรับโครงการ Phuket Sandbox นั้นทางคณะผู้บริหารเองได้มีการประชุมและวางนโยบายเพื่อรองรับการดำเนินการโครงการนี้ส่วนสำคัญคือเรื่องความปลอดภัยในทุกๆด้านโดยเฉพาะมาตรการควบคุมโรคต้องเข้มแข็งซึ่งได้มอบหมายกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมดูแลและประสานงานกับหน่วยงานของทางจังหวัดอยู่ตลอดอีกทั้งในด้านชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวและประชาชนได้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยสอดส่องดูแลให้มากขึ้นซึ่งวันนี้ได้จัดโครงการสาธารณสุขเคลื่อนที่บริการประชาชนเดี๋ยวผมให้ทางเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทุกท่านนะครับ
ครับขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปพบกับเจ้าหน้าที่งาน กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อจะให้ข้อมูลเชิงลึกกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวพบกับเจ้าหน้าที่กันครับ ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จิตติมาสิริรักษาวราภรณ์นะคะ หัวหน้าฝ่ายบริการและส่งเสริมการอนามัย แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ใน อี โอ ซี ของตำบลป่าตองค่ะ
ครับและขออนุญาตเรียกกันสั้นๆแบบที่เราเรียกกันนะครับพี่ต้านะครับว่าวันนี้พี่ต้าเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องการที่จะควบคุมมาตรการต่างๆเกี่ยวกับงานสาธารณสุขเกี่ยวกับการควบคุมโรคโดยตรงนะครับของทางเทศบาลเมืองป่าตองทีนี้อยากจะถามพี่ต้าครับว่า
ค่ะ
ทางเทศบาลเมืองป่าตองเราเนี่ยโดยหน่วยงานของพี่ต้าเนี่ยเรามีมาตรการหรือว่าแนวทางการทำงานยังไงเพื่อที่จะรองรับ Phuket Sandbox ที่เริ่มไปแล้วตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
ค่ะก็ตั้งแต่มีนโยบายว่าภูเก็ตจะเปิดเมืองนะคะจะเปิดเมืองเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวในเรื่องของ Phuket Sandbox เนี่ยทางกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ทางคณะผู้บริหารก็ได้มอบนโยบายลงมาแล้วว่าเราจะต้องเปิดเมืองโดยที่ให้ทุกคนปลอดภัยนะคะก็มีตั้งแต่ที่พยายามทำให้คนในพื้นที่ให้ได้รับวัคซีนครบที่สุดมากที่สุดนะคะเพราะเราเชื่อว่าเวลาเรารับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาด้วยระบบ Sandbox เนี่ยเขาจะมีการได้รับวัคซีนมาแล้วเขาได้รับการตรวจคัดกรองมาแล้วระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องการคนที่ปลอดภัยมาเที่ยวบ้านเราในขณะเดียวกันเขาก็ต้องการการรับบริการจากคนที่ปลอดภัยสำหรับเขาเช่นกันนะคะในส่วนนี้เนี่ยทางกองสาธารณสุขก็เลยได้มีการประสานร่วมกับผู้ที่ประกอบธุรกิจการท่องเที่ยวทุกภาคส่วนนะคะทั้งในเรื่องของสมาคมโรงแรมบูติกในพื้นที่ผู้ที่ประกอบอาชีพเกี่ยวข้องกับธุรกิจท่องเที่ยวอย่างหาบเร่แผงลอยล้อเลื่อนแม่ค้าทุกส่วนนะคะแล้วก็หิ้วกระติกล่มเตียงหรือส่วนต่างๆที่ให้บริการเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยทุกคนต้องเข้าถึงวัคซีนนะคะแล้วก็ต้องปฏิบัติอาชีพประกอบอาชีพเนี่ยภายใต้มาตรการอย่างเคร่งครัดมีการเตรียมเจลแอลกอฮอล์หรือต้องรู้การเรื่องของการล้างมือเนี่ยให้ครบทั้งเจ็ดขั้นตอนการใส่แมสตลอดเวลาแล้วก็จะต้องมีการเว้นระยะห่างกับผู้มารับบริการค่ะจะเน้นในส่วนนั้นแล้วก็ในเรื่องของสถานศึกษาเนื่องจากว่าเรามองว่าเด็กเป็นกลุ่มที่เปราะบางมากเพราะเป็นกลุ่มที่ไม่ได้รับการเข้าถึงวัคซีนเลยนะคะทีนี้เราจะทำยังไงในส่วนของสถานศึกษาคุณครูหรือบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งคุณครูที่มาสอนภาษาเนี่ยทุกคนจะต้องได้รับวัคซีนแล้วถึงจะมาสอนมาให้ความรู้เด็กได้นอกจากนี้นะคะของป่าตองเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของการที่เอ่อเมื่อเราสอนนักเรียนเนี่ยเราจะต้องสวมแมสตลอดเวลาคุณครูนะคะโดยที่ทางผู้บริหารนะคะได้ลงไปตรวจลงไปเยี่ยมเสมอๆนะคะก็พบว่าคุณครูเนี่ยก็จะมีการใส่แมสตลอดในการสอนนะคะแล้วก็ก่อนจะเข้าโรงเรียนจะมีการคัดกรองของเด็กว่าทั้งเด็กทั้งคุณครูว่ามีใครมีอาการไม่สบายไหมถ้าไม่สบายเราจะให้กลับทันที ค่ะณตอนนี้นะคะในส่วนของสถานศึกษาในพื้นในเขต ของป่าตองนะคะในสังกัดของเทศบาลเนี่ยยังไม่มีเด็กที่ป่วยด้วยโควิดนะคะยืนยันแล้วก็เรายังไม่มีบุคลากร ที่ป่วยด้วยโควิด
ครับ
ค่ะ
และนี่คือมาตรฐานที่เราสร้างกันมานะครับอย่างนี้นิดนึงครับพี่ต้าเนื่องจากว่าในช่วงที่เรามีการประชุมเรื่องของ sandbox ในจังหวัดภูเก็ตในพื้นที่ป่าตองเนี่ยผมได้ยินมาว่ามีเรื่องของป่าตอง Safety อ่าป่าตอง Safety อยากให้พี่ต้าได้เกริ่นนำสักนิดนึงว่าป่าตอง Safety เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
ค่ะภูเก็ต Sandbox เนี่ยเป็น มาตรการของภูเก็ต
ครับ
นะคะเราก็มองว่าป่าตองเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยว
ครับ
ที่เป็นอันดับต้นๆของภูเก็ตเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้เกิดความเชื่อมั่นกับนักท่องเที่ยวมากที่สุด
ครับ ครับ
เราก็เลยเกิดป่าตอง Safety
ครับ
นะคะเพื่อที่จะบอกว่านอกจากคุณได้รับตามมาตรการมาตรฐานที่ภูเก็ตกำหนดแล้ว
ครับ
ในส่วนของป่าตองเนี่ยเราจะมีป้ายว่าถ้าร้านค้านี้แม้แต่ร้านสะดวกซื้อร้านขายของชำนะคะ
ครับ
ร้านขายข้าวแกงเองก็ตามเนี่ยถ้ามีป้ายป่าตอง
ครับ
Safety แสดงว่าพนักงานหรือเจ้าของกิจการนั้นเป็นผู้ที่เข้าใจและปฏิบัติตามมาตรฐานของการป้องกันควบคุมโรคโควิดค่ะแล้วก็คนเหล่านั้นจะได้วัคซีนแล้ว
อืมนั่นคือเรียบร้อยไปแล้วแล้วก็ได้ปฏิบัติตามมาตรฐานของเราเอง
ด้วย ใช่ ใช่
เรามีการสร้างเงื่อนไขหรือว่ากติกายังไงไหมครับที่ก็ที่จะได้ป้ายป่าตอง Safety นี้ไป
เอออันดับแรกเลยนะคะต้องมาลงทะเบียนแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ทั้งในส่วนของงานสุขาภิบาล
ครับ
นะคะของกองสาธารณสุขงานป้องกันควบคุมโรคนะคะก็ลงไปตรวจร่วมกัน
ครับ ครับ
นะคะว่าเนี่ยได้ตามมาตรฐานไหมมาตรฐานเบื้องต้นเลยของหลักสุขาภิบาล
ครับ
แล้วก็มาตรฐานตามมาตรการของโควิดอะค่ะก็คือต้องได้ร่วมกันถึงจะได้ป้าย
ครับ อืมอย่างนี้นี่เองนะครับสุดท้ายเนี่ยอยากจะให้พี่ต้าได้ฝากอะไรถึงทั้งประชาชนในพื้นที่
ค่ะ
เทศบาลเมืองป่าตองของเราเองนะครับรวมไปถึงนักท่องเที่ยวว่าเชื่อมั่นในป่าตองยังไงได้บ้างที่จะให้เข้ามาเที่ยวที่จะใช้ชีวิตประจำวันนะครับ
ค่ะเอ่อขออนุญาตฝากไปถึงพี่น้องชาวป่าตองนะคะเราได้รับวัคซีนแล้วสองเข็มก็จริงแต่ที่สำคัญกว่านั้นเราต้องปฏิบัติภายใต้มาตรการอย่างเคร่งครัดนะคะเพราะ โควิดมันไม่มีเป็นศูนย์หรอกค่ะทีนี้ถ้ามันไม่เป็นศูนย์การที่เราจะติดได้เนี่ยมันเป็นเรื่องของพฤติกรรมล้วนๆ
ครับ
เราหลีกเลี่ยงได้ที่จะไม่เป็นผู้ป่วย เราจะปฏิบัติอย่างไรวิธีง่ายๆล้างมือสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างแค่นั้น
ครับ ครับ
ปฏิบัติให้ได้แม้เราจะได้วัคซีนครบแล้วเพราะวัคซีนกันติดกันตายแต่ไม่ได้กันติด
การตายไม่ได้การติดครับ
ค่ะ
ครับและนี่พี่ต้านะครับก็ได้ให้ข้อมูลสำคัญกับทุกท่านไปแล้วนะครับในเรื่องของการป้องกันและควบคุมโรคในเขตเทศบาลเมืองป่าตองของเรานะครับ ย้ำนะครับสำคัญดูแลตัวเองเว้นระยะห่างล้างมือสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับดูแลตัวเองแล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน สำหรับวันนี้นะครับรายการป่าตองทอล์กต้องจบแต่เพียงเท่านี้ ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับ